ครับสวัสดีครับวันนี้จะพาซ่อมตู้เย็น2ประตูนะครับรุ่นเก่านะครับเป็นยี่ห้อ National นะครับ ตอนนี้ไม่มีขายนะครับ National รุ่น NAB 981นะครับ อาการไม่ทำงานครับไม่เย็นไม่ทำงาน วิธีเช็คเบื้องต้นนะครับเราก็เสียบปลั๊กเลยนะครับ เสียบปลั๊ก ปุ๊บนะครับ เงียบเลยนะครับฟังเสียงเงียบ มาดูด้านในนะครับ ช่องฟิตปกตินะครับ ด้านใน หลอดไฟ มันก็รื้อแล้วนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นเก่านะครับเป็นรุ่น แผง EVAP อยู่ด้านตรงนี้นะครับไม่ใช่อยู่ด้านบนนะครับ EVAP รุ่นเก่านะครับ ด้านบนน่าจะมีอีกแผงหนึ่งนะครับ นี่ก็เลข5เลข6เอาจนสุดเลยครับนี่ default นะครับ รุ่นเก่าต้องกดเหมือนตู้เย็น1ประตูนะครับ สุดแล้วเราก็ไปดูนี่ไฟมันครับไฟก็ไม่ออกเพราะหลอดเขาโดน ถอดมานะครับหลอดไฟก็ไม่ออก เราเปิดสุดแล้วครับเรามาดูด้านหลังว่ามันทำงานหรือเปล่านะครับ เอาเงียบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราก็ถอดปลั๊ก แล้วรื้อดูนะครับ สงสัยเป็นเทอร์โมนะครับ ผมรื้อให้ดูเลยนะครับ จะตั้งกล้องแป๊บนะครับ ใส่กล้องแป๊บ รื้อตรงเทอร์โมเลยนะครับ นี่นะครับ เอาไว้เลย ตรงนี้ดันนะครับดันแล้วค่อยค่อยงออก ตัวไหนไม่เกี่ยวก็ออกทั้งหมดนะครับ หรือดูเราก็เจอเทอร์โมนะครับ ขยับกล้องหน่อย เจอเทอร์โมเราก็วัดดูนะครับว่ามันต่อหรือเปล่ามันต้องต่อนะครับ เอา มิเตอร์นะ มันต้องต่อถ้าไม่ต่อสงสัยเสียเลยนะครับ นะครับ นี่ มีเสียงแบบนี้นะครับ จ้ำสองขาเลยนะครับมันมีสองขานะครับ จ้ำตรงนี้เลยนะครับ เงียบชิบ เงียบกริบแสดงว่าเสียแน่นอนนะครับ แล้วเราต้องลองว่ามันทำงานหรือเปล่าเราก็ ถอดตรงเลยครับถอดสายนี้นะครับ ถอดสายนี้ปุ๊บให้แน่ใจว่ามันเสียจริงหรือเปล่าว่าคอมมันทำงานหรือเปล่านะครับ เราก็ต่อตรงเลยครับ แบบนี้ชั่วคราวนะครับ ต่อตรงแล้วลองเสียบปลั๊กดูนะครับ นี่ครับวิธีเช็คง่ายๆนะครับผม ถือกล้องแป๊บนะครับ เราเสียบปลั๊กเหมือนเดิมนะครับเราต่อตรงแล้ว เดี๋ยวแคบไปหน่อย เสียบปลั๊กดู โอ้โห ทำแล้วนะครับ โอเคนะครับ คอมทำเราก็ต้องดูว่ามันเย็นหรือเปล่านะครับ สักแป๊บนะ สักแป๊บหนึ่งเราก็ เอามือไปจับที่อีแวบนะครับว่ามันเย็นหรือเปล่า ระวังไฟดูดนะครับ มันจะตรงนี้ครับ ฟังเสียงก็ได้นะครับถ้าเสียงมันมีน้ำยาฉีดก็น่าจะโอเคครับน้ำยาไม่รั่วนะครับเราก็ หาซื้อเทอร์โมมาเปลี่ยนได้นะครับ นี่เย็นแล้วครับเริ่มเย็นแล้วครับ ฟังเสียงก็ได้นะครับเสียงน้ำยามันฉีดนะครับ แสดงว่าความเย็นใช้ได้ เสียแต่ไอ้นะครับเทอร์โมตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมต้องไป หาซื้อเทอร์โมครับพรุ่งนี้นะครับ นี่เริ่มเย็นนะครับ เดี๋ยวเราก็รื้อเทอร์โมนะครับรื้อเทอร์โมแล้วไปหาซื้อนะครับแล้วมาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายต่อนะครับถ้าได้เทอร์โมใหม่ตัวใหม่นะครับ ง่ายๆนะครับเช็คตู้เย็น ไม่ยากนะครับถ้าเป็นรุ่นเก่านี่ยิ่งง่ายนะครับ ถ้าเป็นอินเวอร์เตอร์นี่จะยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวไปหาซื้ออะไรก่อนนะครับ ครับตอนนี้ซื้อมาใส่เรียบร้อยนะครับ ตัว นี่ เทอร์โมนะครับ เป็นตัวแทนนะครับเป็นเบอร์แทนเรียบร้อยนะครับ สายมันสั้นนะครับหางมันสั้นอันนี้หางมันยาวนะครับ สายมันสั้น หัวไว้ด้านหลังนะครับ เสียบไว้ด้านหลังก็ได้นะครับนี่นะ เสียบไว้หลังแผงนะฮะ เสียบปุ่มมันไม่เหมือนเดิมนะครับปุ่มมัน นี่เนี่ยมันได้แค่เลข2ถึงเลข6เองนะครับเดิมมันเลข1ถึงเลข9นะครับ มันก็ใช้ได้นะครับเราก็เฉลี่ยค่านะครับ ก็คูณ2ไปเลยนะครับ นี่ก็เป็น6เป็น8นี่ครับมันเลขครึ่งหนึ่งครับประมาณเกินครึ่งครับ แล้วก็ปรับแค่เลข4ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ประกอบไม่ได้ถ่ายครับประกอบก็เหมือนเราถอดนะครับ ไม่ยากนะครับ เสียบไว้สักคืนหนึ่งนะครับ โอเคเดินแล้วนะครับ ไฟไม่มีนะครับ ไฟมันขาดเนี่ยเดินแล้วนะครับเราปรับไว้ที่เลข4ก็ได้นะครับ ถ้ามันเย็นเกินเราก็ ปรับลดลงนะครับ เริ่มเย็นนะครับ เดี๋ยวเรา หลอดไฟเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับไปดูหลอดไฟนะครับ หลอดไฟสำรอง หลอดกี่บาท20 บาท15 บาทครับ เก่าอ่ะ เก่าน่าจะขาดนะครับหรือว่าเขาถอดเราเอาเก่าใส่ดูนะครับ เอาเก่าใส่ อ๋อเก่าก็ออกอยู่นะครับนึกว่ามันขาดก็ใช้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาถอดทำไม ลองกด เย็นแล้วนะครับ นี่เอาไฟไว้ที่เดิมเลย ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว เย็นแล้วนะครับเราต้องเสียบไว้ทั้งคืนนะครับ อันนี้ก็เราวิธีเช็คเทอร์โมนะครับส่วนมากเทอร์โมจะเสียนะครับถ้าคอมไม่เดินนะครับ ต้องเสียบปลั๊กดูก่อนครับ เวลาประกอบก็เหมือนเราถอดนะครับไม่ยากนะครับ ไม่มีน็อตนะครับ เสียบไว้เหมือนเดิมครับเสียบไว้เวลาถอดยังไงก็ประกอบอย่างนั้นครับ ครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้กันนะครับเปลี่ยนเทอร์โมง่ายๆนะครับเวลาเช็คเทอร์โมนะครับ ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีสินค้าตัวใหม่ๆมาจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ นี่เปลี่ยนเทอร์โมแง่นะครับ 100 กว่าบาทมั้งครับเนี่ย ประมาณ100 กว่าบาท เดี๋ยวดูบิลหน่อยนะครับ 150 บาทนะครับ เทอร์โมสตัทนะครับ 150 บาท หางมันสั้นไปหน่อยนะครับ มันน่าจะตัดอยู่นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ